สวัสดีครับเวลานี้ ทีมที่มาพักที่ไร่รื่นรมนะครับเพื่อมาเรียนรู้ หลายสิ่งหลายอย่างและมาได้มาฝึกฝนที่ไร่รื่นรมนะครับเกี่ยวกับความรู้เรื่องเกี่ยวกับอนาคตข้างหน้าว่าเราจะเต็มตัวอย่างไรนะครับนี่คือบรรยากาศของครอบครัวที่มามาเที่ยว มาเรียนรู้ด้วยกันนะครับเป็นบรรยากาศครอบครัวที่น่ารักมากแล้วทุกคนจะชื่นชอบแล้วก็จะเห็นวิวภูเขาสวยงามเยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นครอบครัวไหนสนใจเพื่อนๆคนไหนรวมตัวกันสนใจอยากจะมาพักผ่อนอยากมาเรียนรู้ที่ไร่รื่นรมย์ได้นะครับแล้วท่านจะได้ความสุขได้พักผ่อนเหมือนกับครอบครัวเหล่านี้นะครับ นะครับเหมือนกันเลยนะครับแต่ละท่านก่อนจะกลับเนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใสเพราะเวลานี้ทุกคนได้อยู่ครบสามวันสองคืนแล้วครับเราได้รับอาหารที่ดีทั้งด้านร่างกายและฝ่ายวิญญาณอย่างเต็มที่เลยนะครับจนอิ่มหนำสำราญเลยและเชื่อว่าทั้งหมดนี้ก็จะมาแวะที่นี่อีกต่อไปนะครับอีกครั้งหนึ่งหรือสองสามครั้งและจะแนะนำเพื่อนๆมาด้วยก็ขอบคุณนะครับสำหรับ ครอบครัวทุกครอบครัวเหล่านี้ที่จะมีสันติสุขแล้วก็เป็นครอบครัวที่น่ารักนะครับและขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกๆคนนะครับที่จะเดินทางปลอดภัยด้วยขอบคุณแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ ถ่ายใกล้ๆหน่อยถ่ายใกล้ๆก่อนเห็นหน้าคนใกล้ๆยิ้มแย้ม
ยังไม่รู้นะคะ
เยี่ยม
ต่อจากสีฟ้าเนี่ยเหรอ เจมาถือ เจอนะพี่เจี๊ยบเดี๋ยวจะไปหาพี่เจี๊ยบ
ไม่เดี๋ยวพี่เจี๊ยบมาที่สตูดิโอพี่เจี๊ยบบอก บ๊ายบาย
ไปแล้วนะ
เฮ้ยเบนตื่นเลย
เจี๊ยบมา บ๊ายบาย
คุณไปทัวร์ที่เชียงราย เออ
ได้เจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอยู่แล้ว เนาะ
ใช่ใช่
เนี่ยดูเอ็มนี่ไม่ได้บังเอิญเลยเจอเอกรอบเดียวเห็นป่ะ
คือหลังๆเรื่องหลังเริ่มมีสโลแกน
เหมือนมัทธิวอ่ะเขาเป็นคนเก็บภาษีนะเขาเรียกให้มาเขาเข้ามาเห็นป่ะแปลกไหม
แล้วผมเป็นใครเนี่ยแล้วผมเป็นใคร
เขาบอกว่า
นี้สามารถที่จะเอาไปทำชาก็ได้เหมือนกัน
หอมอีกแล้วพี่แตมอันนี้หอมจริง หอม
จะมีความเผ็ดร้อนหอมในตัว
หอมละมุนมาก
อันนี้กิน
อารมณ์เหมือนแบบ
กะเพราไอ้โหระพาเออเออเหมือนโหระพาเนาะ
ใช่ค่ะ โหระพา จะเป็นโหระพาของฝรั่งเศส
หวานหวาน โหระพาของฝรั่งเศส่
ใช
เหมือนเลย
จำผักให้ทุกอย่างนะแม่จะเอาไปลง
เออ อะไรทารากอนค่ะ
พารากอน
เดี๋ยวจะไปลงเฟซบุ๊ก
ที่ไร่ของเรานะคะ ก็คือจะเอาทารากอนนะคะ
นี่กอนี้กอนี้สวยมาก
ใช่ค่ะ เอาไปเอาไปตาก
นี่นี่มันเป็นเหมือนโหระพาฝรั่งเศส
ตากพลังงานแสงอาทิตย์นะคะคือโซล่าของโซล่าโดมอะ
อ๋อของฝรั่งเศสอร่อยมาก
อืม
แล้วก็จะให้เขาแบบ แห้ง แล้วก็สามารถที่จะเอามาทำเป็นชาดื่มได้อะค่ะ
กินสดส่วนมากเขากินกับอะไรคะถ้ากินสด
ถ้ากินสดก็จะเอามาลวกกับน้ำพริกนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ
กินผลไม้
ถ้าคนไหนแบบชอบความเผ็ด
อ๋อแมวฟ้าฝรั่ง
ความเย็นของเขาอะ
แต่สดได้ใช่ไหมคะ
สดได้ค่ะ
ผักทุกอย่างขอให้เป็นสดหมดอืม
แล้วก็เอาไปใส่ใน
สดแล้วจะอร่อยมาก
ต้มไก่ก็ได้
โอ้
เออเพราะมันเหมือนใบโหระพา
ใส่ต้มไก่
ใช่ค่ะ
เหมือนกันเช้า ไม่ใส่กัน
<laughs>
ไม่เคยคิดจะชิมเลย
ใครจะแวะเอาของเชิญนะคะ
ใครจะเอาหมวกอ่ะลิย่าเอาเปล่า
ย่าไปไหนไปเอาที่ฉันแบบนะ
อืม
ไม่
อาริยาวิ่งไปเอาเลยถ้าจะเอาอ่ะ เอเมนขี้เกียจ สนุกมากเลยอ่ะ สนุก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 มากไหม
สำหรับดาวเรืองนะคะ นอกจากที่เราจะใช้ดอกของเขาในการทำเป็น ชาแล้วทำเป็นผงแล้วเพื่อขายปลีกนะคะ เรายังสามารถที่จะใช้ดอกของเขาในการไปต้มและย้อมสี ผ้าได้ด้วยอะค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมที่เรานำไปทำ
มัดยอม
ใช่ค่ะทำผ้ามัดย้อมอะค่ะ
มากเลยอ่ะ
<laughs>
ทำใส่เองเลย ทุกอย่าง
ออร์แกนิกเย่ไม่ใช่
เรียกว่ามัลเบอรี่อะค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าพี่เจอสีม่วงๆอย่างนี้คือสามารถทานได้นะคะ
แต่เมื่อเช้าแอบเด็ดกันอยู่
<laughs>
สีแดงก็เปรี้ยว
ใช่ค่ะ ถ้าชอบสีแดง
ๆอืมอร่อยเปรี้ยว
ถ้าแบบ แบบชอบเปรี้ยวก็จะเป็นสีแดงเลยค่ะ
ๆอืม เด็ดได้เลยใช่ไหมคะถ้าเจอสีม่วง
ใช่ค่ะ พี่เข้ามาข้างในเลยนะคะ ตรงนี้
อันนี้เราต้องจับ
ทานได้ เวลาที่เราจะเร่งให้เขาออกผลนะคะ
คืออะไรนะ
แล้วก็จะโน้มกิ่งเขาเข้ามาหากันนะคะ
เหมือนพวงองุ่น
แล้วก็จะริดใบของเขาออก
เป็น
เวลาที่ผลของเขาออกอะค่ะ เขาก็จะออกมาตรงแบบที่เราริดเอาใบอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ใช่
อืม
แต่ว่ามันเหมือน
ก็จะแบบ แทรกออกมาอย่างเงี้ย
กินได้ดิเหรอ
อร่อยอร่อยเข้ามาข้างในเลยค่ะม่วง
อร่อยอร่อย ดำดำ
เยอะอืม
หวาน
เป็นหวัดที่หายหวัดเลยเดินทั่วสวน ปุ่มๆใช่ไหม จริงเนาะ วันนี้รู้สึกแข็งแรงมากเลย เหมือนกินของฝาดฝาดๆมาแล้วได้เบอร์รี่ล้างปากอ่ะ
อ่ะตัวเอง ค่ะ มีเยอะนะคะ
นี่อร่อยมากเลย
ไม่ตรงนู้นเยอะเลย
ให้ข้างหลังเขาไม่ได้ชิม อิมเดินนำกินหมด
หมอนของที่ไร่อะค่ะ จะเป็นอ่าพันธุ์ของที่เชียงใหม่นะคะนำมาจาก
ชิมชิมชิม
แม่ใช่ต้องทางไหน
เชียงใหม่ ก็จะเป็นคัมโบไอศครีมด้วย
อืม เมื่อเช้าถ่ายแล้ว
แต่
อ๋อ
นึกออกไหม
จ๋า
พอไม่
ได้
มันเป็นวิธี
มันเป็นสตรอเบอรี่เล็กๆเหรอ
มันเป็นวิธีทำคะแนนที่ดีที่สุด
อ๋อ พี่อนัทซุ่ม พี่อนัทซุ่มเด็ดอยู่ข้างหลัง
เห็นชัดเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้น
มามา
บอกเมื่อยปากอะ
ให้
โอ
อ้ำจริงๆดิ
้ ตัวงัดปากนู่นใหญ่
ไอ้ได้อันเดียว
หุยใหญ่เลยอ่ะ ขโมย สวยมาก
เชื่อสิว่าเก็บให้แฟน อันนั้นแน่
กินเอง
กินเองรัก
ให้ไปหลายอัน รักแหละดูออก
อร่อยอ่ะ
เอากินเลยเธอ
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป ตรงนี้นะคะ
อ้าว
ตรงนี้ค่ะ
สาวชาวไร่ เออ ไม่ เอเม
ไม่ร้องเลย
น
ไปทำน้ำโคโลฟิลเนี่ย
กินให้เขาบอกล้างล้างล้างเลือด
จิงจูฉ่ายนะคะ ที่ไร่ของเรานะคะ ก็จะใช้จิงจูฉ่าย ทั้งต้นเลยค่ะ
มัน
ใบของเขาเนี่ยก็ไปทำอาหารได้ค่ะ
เออไม่เอา
ที่เขาเอาไปใส่ต้มเลือดหมูอะค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้นของเราอะค่ะ ก็จะ สั่งส่ง
อิ่มเลย
ออนไลน์ ซื้อขายออนไลน์อะค่ะ เหมือนกับมีลูกค้าสั่งโอเคกิ่งพันธุ์จิงจูฉ่ายอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็ก็ขายด้วยใช่ค่ะ
อืม รู้สึกว่าที่เนี่ย
ขายเป็นกิ่งค่ะ
ที่นี่เขาจะให้เป็น signature เลยคือจิงจูชาเพราะอะไรคะ
จิงจูฉ่ายใช่ค่ะ
เพราะว่ามันมีประโยชน์ที่สุดกว่าอย่างอื่น
เพราะมีประโยชน์ มีวิตามินซีมากกว่ามะนาวถึงสี่สิบเท่าเลยนะคะ
สี่สิบเท่าเลยเหรอ
ใช่ค่ะ อะไรนะคะ
โอ้แม่ต้องชิมแล้วอ่ะ
มีวิตามินซีมากกว่ามะนาวสี่สิบเท่าค่ะ
คือคือถ้าเกิดว่าเราจะปลูกเราสามารถ
ว้า ว
อ่อนแล้วไปปักได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือเขาจะชอบแบบแสงรำไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราปูสแลมให้เขาอย่างเงี้ย
อืม โอ้น่าเอาไปปลูกอ่ะ
คือเขาจะไม่ชอบแฉะค่ะ
น่าเอาไปฝากป้าที่บ้าน
ทุกวันค่ะ แต่ก็ไม่มาก ก็คือพอชุ่มๆ
ถ้าเราเอาต้นไปอย่างเงี้ย มันมันมันจะอยู่ได้นานไหมคะ
แล้วแต่การรักษาของเราอะค่ะ การปลูกของเราอย่างเงี้ย การเตรียมดินอะไรด้วยอะค่ะ
หมายถึงว่าระหว่างจากเชียงรายไปกรุงเทพเนี่ย มันจะได้อยู่ไหมได้ไหม
ได้ค่ะได้
ปลูก
ได้
ค่ะ
ในกระถางได้ไหมคะ
ปลูกในกระถางได้ค่ะแต่ก็คือชอบแสงรำไร
อืม
ไม่แฉะมาก
อะไรนี้ได้
ใช่ค่ะ หรือว่าจะทำที่บ้านค่ะทำเป็นแปลงขึ้นมา
ยกแปลงขึ้น
อย่างนี้ได้เลยค่ะ เอาไปบด
มันมันแตกเองไหมคะหรือว่ามัน
ก็ได้ ค่ะ
ก็ประมาณเดือนกว่า
ใช่ค่ะพี่ บางคนคิดว่าเออโอเค แบบนี้มันโตแล้วเก็บได้แต่ยังรสชาติของเขายังไม่ได้อะค่ะ
ยังไม่ได้ ตอนไหนถึงจะเก็บได้คะต้องดูจากอันไหน
ดูจากอะไร
ก็คือวันเขาจะกำหนดวันไว้แล้ว fix วันโดยชัดเจน
อ๋อต้อง วันชัดเจน
ประมาณกี่
แล้วค่ะ
ถ้าอย่างเราเอาไปปลูกเองก็คือ
สี่สิบห้าวัน
สี่ห้าวัน
ห้าวัน
ใช่ค่ะ
เดือนครึ่ง
ถึงจะเก็บได้
ใช่ค่ะ
ที่แบบว่าคุณภาพเต็มที่
ใช่ค่ะ
สี่สิบห้าวัน
บางครั้งคือแบบต้นใหญ่สูงแล้ว ใช่ค่ะ แล้วก็ย้ายมาลงแปลง อ่าก่อนที่ ที่เราทำแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเราจะให้ความชัวร์ค่ะ ว่าเขาจะเติบโตจริงๆอะค่ะ ไม่ใช่ว่าแบบหยอดหยอดแล้วเขาตายอย่างเงี้ย ก็คือเราก็จะเสียหลุมตรงนั้นไปเลยอะค่ะ
เต็มเลย เยอะ
ปลูก
ยากไหมคะ
ไม่ยากนะคะแต่แบบต้องดูแลเอาใจใส่เขาเยอะๆ
อันนี้เขาเรียกว่า อันนี้เราเอามาต้นกล้ามาลง ไม่ใช่เมล็ดใช่ไหม
เป็นเมล็ดเอามาหว่าน
อ๋อเป็นเมล็ดให้มาเป็นต้นกล้าก่อนแล้วก็เอามาลง
ในแผงก่อน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เรียกว่าอะไรนะคะ
อาสลัด เอ่อ red oak cos เขียว
เออ red oak cos เขียวเนี่ยที่อลิชาชอบเนี่ย
อันนี้จะเป็น คอแดง
แม่ชอบเหรอ
red
อ่าลองเด็ดใบกินได้ไหม
กินได้เหรอคะ
ทานได้ค่ะ ทานได้ค่ะ แต่ตอนนี้คือเขายังไม่โตเต็มที่รสชาติของเขาก็จะแบบ
ทานได้แต่มัน ไม่เต็มที่
อ่า
เจือนเจือน
ไม่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะ
ตัวเต็มที่ด้านนู้น
อืม ชิมคอสเขียวเนี่ย คอสเขียวอะอร่อยมาก
สลัดคอสเขียว เดี๋ยวจะเป็นโซนโซลาร์เซลล์ตรง
โอ้นี่ ดอกแคร ต้นแคร เนี่ยไปถ่ายคุณแม่หน่อย เอ้ยมันเป็นแล้วคือมันต้องไปทางไหน
มาเยอะก็จะมีแนวโน้มที่จะแบบอ่า ขยายโซลาร์เซลล์ให้มีเยอะมากกว่านี้
ไม่ได้ใช้พลังงานไฟฟ้าของที่ใดเลย
ใช่ค่ะก็คือ
ตอนเนี้ยที่ใช้โซลาร์เซลล์อย่างเดียวเลย
แล้วตอนนี้ที่ที่เราใช้ไฟเหลือก็เป็นของโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์ทั้งหมดเลย
ที่เรานอนในเต็นท์เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ไม่มีไม่มีไม่ไม่ได้ทำพลังงานจากอย่างอื่นเลยนอกจากโซลาร์เซลล์
ใช่ค่ะไม่ได้เอาแบบไฟจากชาวบ้านอะไรมา
แล้วพลังงานลม
กังหันหรืออะไรมีไหม
ยังไม่มีค่ะ
อ๋อมีแต่โซลาร์เซลล์
ก็ตอนนี้ก็จะมีแนวโน้ม
โซลาร์เซลล์อย่างเดียว
แล้วน้ำมาจากไหนอะคะที่เราใช้แล้วน้ำไหลแรงด้วย
น้ำบาดาลค่ะ
อ๋อ
ขุดเอาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วมันไม่จำกัดเหรอคะแล้วน้ำที่ที่ไหลมามันจะลงไปอีกกลับไปไหมคะ
ก็คือจะมีตัวเก็บน้ำด้วยอะค่ะ มีบาดาลใช่ไหมคะเจาะขึ้นมาก็จะมีที่เก็บน้ำ
สวย
ตอนนี้คือที่เก็บน้ำก็มีที่สร้างเพิ่มขึ้นมา
ไม่ไป
ใหม่อยู่นะคะ แล้วก็จะมีจุดชมวิวตรงบนที่เก็บน้ำด้วยค่ะ แต่ตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ
ก็คือถ้าเรามาซื้อที่อ่ะเราไม่ต้องเสียค่าน้ำค่าไฟ
ใช่
สรุปพี่เขาแบ่งแบ่งขายใช่ไหมคะ